ดังๆต้อนรับหนุ่มกันนภัทรค่ะ
แม้ว่าคิดที่จะไปให้ใจเธอเคยมีแต่เขาสวัสดีทุกคนครับผม รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม เรื่องเก่า ก็ไม่ได้เร่งรัดอะไรฉันรอเธอได้เสมอ เธอก็รู้ว่าฉันรักเธอและรอให้เรารักกัน ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนแค่แสงหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ กรี๊ดหน่อยได้ไหม ขอบคุณมากครับผม ฉันก็หวังลึกๆในใจว่าเธอจะเก็บไปคิด คงไม่เป็นแค่ฝันลอยลมสักวันหนึ่ง คงมี วันเวลาก็หมุนเวียนไปไม่นานก็วันพรุ่งนี้ อาจจะมีอะไรที่ดีที่รอให้เธอได้เจอ ลืมไม่ได้จะจำไว้ก็ได้ให้ใจเธอสบายก็พอ ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอ ที่จะขอก็มีเรื่องเดียวอยากขอแค่ครึ่งใจให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉัน เก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปซ่อนแค่แสงหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจให้เธอ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ก็ ดีใจมากๆที่มีโอกาสมา พบปะแฟนๆชาวเชียงใหม่ทุกคนคิดถึงกันไหมครับ น่ารักมาก ถ้าคิดถึงกันจริงนะครับท่อนสุดท้ายนี้ช่วยกันร้องพร้อมกัน เตรียมตัว ไปอยากขอแค่ โอเค ครึ่งที่เป็นความจำ กัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปแสหัวใจ ก็เปิดใจเธอแค่เพียง ขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจอยากขอแค่ครึ่งใจ ให้เธอเริ่มต้นใหม่กับฉันเก็บเขาไว้ครึ่งใจครึ่งที่เป็นความจำแล้วกัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาหัวใจ เปิดใจเธอแค่เพียงครึ่งใจขอเข้าไป ขอเติมเต็มใจ ให้ เธอ
ขอบคุณครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมชาวเชียงใหม่ทุกคนและก็แฟนๆที่ น่ารักอ่ะ น่ารักมากครับผมก็วันนี้ตั้งแต่ลงเครื่องมาครับสนามบิน การต้อนรับเยี่ยมยอดจริงๆครับผม พี่เกลขอถ่ายรูปหน่อยพี่เกลถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยพี่เกล ครับเหมือนคนที่แบบไม่เคยเจอพี่กันมาตลอดชีวิตได้เจอครั้งแรก น่ารักมาก น่ารักมากขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่วันนี้ให้การต้อนรับกันเยอะมากครับผมขอบคุณนะครับ ฉันเหมือนเมื่อกี้เดี๋ยว ครับวันนี้ก็มาอยู่ที่งานครับ FB Medical Clinic ครับซึ่งเป็นคลินิกที่จะทำให้คุณนะครับผมดูดีในแบบที่เป็นคุณ ต้องการพรีเซนเตอร์ไหมครับ ถ้าเรื่องพรีเซนเตอร์นี่ผมเหมาะมากครับผม เพราะว่า จะได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนไง before after ถ้าเลือกคนผิวขาวๆไม่ได้ไม่เหมาะครับผม ต้องคนที่ผิวเข้มๆก่อน แล้วค่อยดูพัฒนาการไปอาทิตย์ที่1อาทิตย์ที่2เฮ้ยมันยังเหมือนเดิมว่ะ ผมล้อเล่นครับผม ก็ใครที่สนใจเรื่องของการที่ดูแล รูปร่างหน้าตาหรือว่าผิวพรรณต่างๆครับก็ FB Medical Clinic ครับก็ช่วยคุณได้แน่นอนนะครับผมวันนี้ครับการมีเพลงมาฝากหลายเพลงเลยครับอยากฟังกันต่อหรือยัง เพลงต่อไปครับเพลงนี้ เหมาะกับทุกคนที่มากๆเพราะว่าน้อยครั้งที่กันจะได้มีโอกาสมาพบปะแฟนๆชาวเชียงใหม่นะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ดีใจมากครับแล้วก็มีเพลงนี้มาฝากทุกคนครับผม
จะเหตุเพราะอะไรที่ทำให้ฉันได้พ ได้เจอกับเธอวันนั้น จะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้ แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้น และอาจคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่
ด้านนี้ด้วยอ่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน
พร้อมกัน
เมื่อไรจะได้พบเธอกันอีกครั้ง เมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก
รักนะจ๊ะ
เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้น อยากให้เธอรู้ว่าความจริงในใจฉัน และบางครั้งก็รู้สึกว่าเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร ถ้าหากฟ้าข้างบนเป็นคนขีดไว้ ให้ฉันได้เจอกับเธอคนนี้ ขอให้เราสองคนได้มีกันได้ไหม
ขอบคุณครับ
แต่หัวใจมันมีแต่เธอตั้งแต่ตอนนั้น ก็อาจคิดไปเองบางทีก็ฝันว่ารักกันอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน เมื่อไรจะได้พบเธอกันอีกครั้ง เมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้น แค่อยากจะรู้ว่าความจริงในใจฉัน และบางครั้งก็รู้สึกว่าเธออยู่ไม่ไกลกันเท่าไร
สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับ ชื่นใจจริงๆวันนี้
เมื่อไรจะได้พบเธอ เมื่อไรจะได้เป็นจริงเหมือนฝัน แค่อยากจะรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกรัก เมื่อไรจะได้พบเธออย่างวันนั้น แค่อยากจะรู้ว่าความจริงในใจฉัน และบางครั้งก็รู้สึกว่าเธออยู่ ไม่ไกลกันเท่าไร
ขอบคุณครับ นะครับ เมื่อไหร่จะได้พบเธอ วันนี้พบกันแล้ว นะครับไม่ไกลเท่าไหร่หรอกครับกรุงเทพเชียงใหม่ฮะ มา ขับรถนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับถ้าขับรถ10 ชั่วโมง มากกว่านั้นหรือเปล่า11ต่างกันเยอะมากครับผม10ประมาณ10 ชั่วโมงนะครับผม love จ้า love love นะครับก็ วันนี้มีแฟนๆอ๋อขอบคุณมากครับผม มีดอกไม้มาฝากเพื่อ ของจริงด้วย นะครับ ตอนนี้เชียงใหม่อากาศเริ่มเย็นหรือยังครับ เริ่มแล้วกลางคืนเริ่มเย็นแล้ว ตอนกลางวันเปรี้ยงเลย เปรี้ยงเลยนะครับ เหมือนกันครับกรุงเทพก็เหมือนกันเปรี้ยงเหมือนกันฟ้าผ่า นะครับก็ใครที่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วกันนะครับผม อ่ะเพลงต่อไปครับเพลงนี้ เดี๋ยวถามก่อนว่าวันนี้ใครมีแฟนแล้วบ้าง ถูกต้องแล้วครับผมเยาวชนอย่าเพิ่งมีแฟนนะฮะ เยาวชนควรจะตั้งใจเรียนก่อน นะครับผมเรื่องของการตั้งใจเรียนสำคัญมาก นะครับผมเรื่องของการตั้งใจเรียนแล้วก็รู้ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไรทำไปก่อนนะครับถ้าถึงเวลาเรื่องของอันนั้นแล้วค่อยว่ากันแต่ทีนี้ครับมอบให้กับความรักในวัยแบบ Puppy Love น่าต้องมีอยู่แล้ว Puppy Love มีหรือเปล่า เป็นความรักที่เราอาจจะไม่กล้าบอกเขา ว่าเราแอบชอบเขาเราแอบปลื้มเขาเพลงนี้ครับ ผมคิดว่าถ้าทุกคนช่วยกันร้องสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขาอาจจะได้ยินก็ได้ ฟังพร้อมกันครับ ควีนเนี่ยรู้จักเหรอ
ฉันก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ และก็ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน หนทางที่เราสองคน เดินผ่านไป รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ถึงจะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไป เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดีพร้อมกันอาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกทุกอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างในรวมให้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง ยังรออยู่ไหม รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก รู้แค่ว่าฉันนั้นไม่เคยบอก ความรู้สึกนั้นถ้าจะบอกไม่รู้ต้องพูดตอนไหน ไม่รู้ว่าต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ที่จะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไว้ให้เป็นอย่างนี้ แต่คิดดูอีกทีเก็บไว้ ก็ไม่ดีช่วยกันอาจจะพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกทุกอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างในรวมให้เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ ในคนที่มีความรักให้กับกันและกันขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับผม รู้ต้องคบกันไปกี่ปี ต้องมีเรื่องราวดีๆมากมายเท่าไหร่ ที่จะควรพูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ว่าเธอนั้นรออยู่ไหม หรือจะปล่อยไว้ให้เป็นอย่างนี้ อาจจะ พูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกทุกอย่างที่เก็บอยู่ในหัวใจ สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกที่ข้างในรวมให้เป็นความหมายคำเดียวเท่า นั้น วันนี้ฉันพร้อมให้เธอฟัง คำว่ารักเธอ คำว่ารักเธอ
ขอบคุณครับ ผ่านมาแล้ว15เพลงด้วยกันเหนื่อยเหลือเกิน ครับ ขออนุญาตดื่มน้ำสักอึกหนึ่งนะ ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน เอาละครับผมวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะแฟนๆชาวเชียงใหม่ทุกคนแล้วก็จะบอกว่า คนเชียงใหม่น่ารักมากจริงๆฮะทั้ง อ้าว อันนี้พูดจริงๆเป็นหนึ่งจังหวัดที่ใฝ่ฝันมากจะมาเที่ยวจะมาพบปะแฟนๆแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมา พบปะกันก็รู้สึกอบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนให้การต้อนรับดีมากๆครับ และอีกอย่างเนี่ยวันนี้ก็มาที่ FB Medical Clinic ครับซึ่งเป็นคลินิกที่ดูแลเรื่อง ผิวพรรณของคุณบนใบหน้านะครับใครที่มี ริ้วรอยต่างๆมีความอยากจะทำให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้นอย่างกันเนี่ยนะเป็นคนที่ ทำไม ถูกแล้วถูกต้อง ขาวเมื่อเจอไฟ ก็ยังไม่ขาวอยู่ดี ครับผมอย่างกันนี่เป็นคนที่ดูแลเรื่องผิวพรรณมากนะครับผมซึ่ง อ่ะแล้วแต่เลย แล้วแต่เลยอยากให้พี่กันเป็นอะไรแล้วแต่เลย นะครับ <laughs> นี่แหละ ผมจะมาปรึกษาอยู่ดีว่า FB Medical Clinic เนี่ยมีวิธีการทำให้การขาวขึ้นไหมครับผม มีอยู่แล้วคุณหมอสวยมากคุณหมอแต่ละคนสวยมากนะครับ ที่อยากมารักษาก็เพราะเหตุนี้นี่แหละครับผม นะฮะก็ <laughs> นั่นแหละครับใครที่สนใจวันนี้มีใครเป็นสมาชิกบ้างไหมครับที่นี่มีใครเป็นสมาชิกบ้าง เดี๋ยวจบนี้ปุ๊บเราไปรีบสมัครสมาชิกกันนะเปิดคอร์สสักคอร์สหนึ่ง นะครับ ขอครับพี่กันจ่ายขอบคุณมากครับผม น่ารักมากจริงๆ <laughs> ไม่แต่ว่าจะบอกว่า คนเชียงใหม่เนี่ยผิวพรรณดีอยู่แล้วนะฮะและแต่ละคนนี้ไม่ค่อยมีใครที่จะแบบ คล้ำๆเลย ไม่มีใคร ครับผมไม่เป็นไรครับเรารักกันครับผมเราไม่โกรธกัน ก็วันนี้ขอให้ทุกคนได้มีความสุข กับบทเพลงต่างๆผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขมีความสุขไหมครับวันนี้ ผมมีความสุขมากที่วันนี้ทุกคนช่วยกันร้องตามช่วยกันกรี๊ดพี่กันนะครับปลื้มใจมากๆเลยวันนี้ นะฮะ อ่ะ แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้ว ยังอยากร้องตั้งหลายเพลง แต่เวลามีแค่นี้เวลามีแค่นี้ เพลงสุดท้ายเพลงนี้เป็นเพลงของกันเองครับ ซึ่งปล่อยมานานสักพักแล้วแต่ว่าเพลงเขาเพราะจริงๆครับเพลงเขาเพราะจริงเพราะว่านักร้องเขาหล่อมากนักร้องเขาโอเคเลย ขอบคุณที่เห็นด้วยครับผม เพลงนี้ครับหนึ่งในพันล้าน ไปฟังกันก่อน
คนที่มีรอยยิ้ม ยังมีการซบลง นอน เดินไปที่วาง
ดูจังหวะด้วยดิดูจังหวะด้วย
เป็นแค่ฝันดีๆ คนที่มีความรัก คนที่มองตาแล้วก็เข้าใจ คนที่พร้อมก้าวเผชิญไม่ว่าร้ายดีแค่ไหน
คีย์ให้ตรงหน่อย
รอคอยมานานในจินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอมา ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที
ขอบคุณครับ ตุ๊กตาก็ยังดำครับผม
ต่างกับตอนเช้า โลกดูเทาๆไม่เคยเปลี่ยนสี เบื่อการรอคอยที่หมดเวลา และอยู่กับฝันที่มี ขอ มีพันล้านคนบนโลกแห่งนี้ ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานาน จินตนาการ หากใครคนที่รักฉันยังมีโปรดเธอฟ้า ช่วยทำเรื่องจริงให้เป็นดังฝัน ส่งใครคนนั้นลงมาให้ก่อนที่จะตายไปเพราะความเดียวดาย ขอให้ใครคนนั้นมีจริงสักที ขอให้ใครคนนั้นได้เข้ามาหยุดความเดียว ของฉัน พร้อมกัน ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานใน ให้ฉันหาเธอเจอ สักที ให้มีสักคนที่ฉันเฝ้ารอคอยมานานในจินตนาการ ใครคนที่รัก ก็จะรัก ส่งใครคนนั้นลงมา ช่วยบอกใครคนนั้นให้มาหยุดความเงียบเหงาในใจ ฉัน สักที ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ด้านหน้าดีกว่านะคะ เหนื่อยไหม